เที่ยวน่าน สี่ วัน สาม คืน Day หนึ่งแบบสับๆ ถึงสนามบินน่านนครแปดโมงครึ่ง มื้อเช้าร้านป้าดาข้าวแกงร้านดัง ข้าวซอยน้ำเงี้ยวอาหารพื้นเมืองครบ แวะเติมคาเฟอีนปลุกพลังยามเช้ากันที่ร้านชานาอากาเป้
ร้านตกแต่งน่ารักมาก
ต่อคาเฟ่กันที่เดอะวิวกิ่วม่วง
มุมถ่ายรูปเพียบ
เช็คอินแลนด์มาร์คถนนหมายเลขสามแล้วไปต่อถนนหมายเลขศูนย์
ที่ต้องมองให้มันศูนย์หน่อยนะ แล้วแวะเช็คอินถนนพับผ้าสุดคดเคี้ยว วิวยิ่งใหญ่อลังการมาก เตรียมถุงอ้วกมาด้วยนะ
เที่ยงเที่ยงถึงบ่อเกลือ แวะมากินไก่ย่างมะแขว่นและบรรดาน้ำพริกพื้นเมืองที่ร้านปองชา
มีเสียงน้ำตกอยู่ใกล้ๆด้วย
อิ่มแล้วก็มาดูบ่อเกลือหนึ่งเดียวในโลกที่มองไม่เห็นอะไรเลย
แวะสครับผิวด้วยเกลือแล้วดูน้ำไหลก่อนกลับนิดนึง
ขับรถชมวิวมาต่อกันที่สปัน
หยุดเวลาคาเฟ่เข้าโหดอยู่นะ
ทาง
พวกแกจะต้องมี skill ในการขับรถวิวปังมาก
วิว
แลนด์มาร์คของที่นี่เลย ขนมอร่อยด้วยนะ
เก็บอีกแลนด์มาร์คจุดชมวิว หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้ามื้อเย็นนั่งรถแต๊กๆเข้าทุ่งไปกินพิซซ่าโฮมเมดใต้แสงเทียนกันที่ได้ดิบได้ดี
มื้อ
ปิดวันด้วยการเดินคันนาไปนอนกระต๊อบแบบ